ตอบคำถามน้องรัญญานะคะ เพื่อนของเราที่ถามครู Sonya มานะคะว่า ช่วงเวลาที่เราฝึกสตินะคะ ที่เราฝึกอยู่ทุกวันนะคะ ในชีวิตประจำวันเนี่ย เราฝึกกันอยู่แล้ว แล้วน้องก็ถามครูว่าทำยังไงนะคะว่า เวลาที่ เราก็รู้แหละมีสติอยู่แหละ เราจะทำยังไง เราถึงจะไม่แบบหลุดคำพูดที่ไม่ดีออกไปแบบกระทันหันเหมือนแบบโพล่งคำพูดที่ไม่ดีออกไปเลยตอบโต้เร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การที่มีสติรู้ว่าเรามีอารมณ์โกรธอยู่ขุ่นเคืองอยู่เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะให้ฝึกต่อไปนะคะอันนี้คือดีมาก และครูจะให้เทคนิคนะคะว่าทำยังไงเราถึงจะไม่โพล่งคำพูดหรือตอบโต้กระทันหันนะคะ เราก็จะใช้เทคนิคในการ หนึ่งเลยนะคะที่ครู Sonya ใช้ประจำเลยนะคะ <laughs> เมื่อเรารู้ตัวนะคะ เรารู้ตัวว่าตอนนี้ จิตเรากำลังขุ่นมัวแล้วมีใครพูดอะไรสักอย่างที่กระทบจิตเรานะเราข้างในเนี่ยเรารู้แล้วเราจับความคิดเราทันนะคะ เราจะชะลอ การตอบโต้ได้ด้วยวิธีนี้ค่ะหนึ่งนะคะยิ้มค่ะ เรายิ้ม เมื่อเรายิ้มนะคะ ร่างกายจะกระตุ้นให้สมองเนี่ยทำงานนะคะแล้วหลั่งสารออกมานะคะสารเคมีชื่อโดพามีนและเซโรโทนินนะคะโดพามีนเนี่ยจะช่วยให้เรามีความสุขนะคะเป็นฮอร์โมนความสุขส่วนเซโรโทนินเนี่ย เป็นฮอร์โมนที่ช่วยลดความเครียดนะคะลดความเครียดทำให้เราไม่เครียด เพื่อนๆจะอาจจะคิดว่ามันดูย้อนแย้งใช่ไหมคะแต่การที่ทุกครั้งที่เรายิ้มเนี่ยมันช่วยได้ค่ะภาษากายนะคะตัวนี้ เมื่อเรายิ้ม สมองเขาจะทำงานนะคะหลั่งสารเคมีออกมาคือโดพามีนและเซโรโทนินนะคะซึ่งตัวนี้ช่วยให้เราเนี่ย ผ่อนคลายไม่เครียดนะคะ การที่ครู Sonya บอกว่าให้เพื่อนๆยิ้มนะคะยิ้ม และจังหวะนั้นเนี่ย เราจะ นับตัวเลขก็ได้หรือเราจะพุทโธก็ได้อย่างครู Sonya เองจะใช้วิธียิ้มแล้วอยู่ในใจครูจะแบบพุทโธพุทโธนะคะให้จิตเราไปเกาะกับคำว่าพุทโธพุทโธหรือถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกพุทโธเพื่อนๆจะใช้วิธีนับตัวเลขก็ได้ค่ะนับตั้งแต่100นะคะนับถอยหลังนะคะเพื่อที่ จิตเราเนี่ยจะไปเกาะอยู่กับตัวเลขที่เรานับนะคะทำให้เราเนี่ย ไม่เอาจิตเนี่ยไปโฟกัสที่อารมณ์ของเรานะคะ มันจะช่วยให้เราเนี่ย ผ่อนคลายจากตรงนี้ง่ายขึ้นและเราไม่โพร่งคำพูดอะไรที่ไม่ดีออกไปกระทันหันนะคะ ตรงนี้คือเป็นการดึงเกมให้มันช้าลง 2 สองนี่คือนะคะ ครู Sonya ใช้วิธี อันนี้ครูใช้เองนะเมื่อครูอยากให้เพื่อนๆฝึกดู เมื่อเราเริ่มจับอารมณ์ความรู้สึกเราได้แล้วจับความคิดเราได้แล้วเมื่อเวลาที่เราคิดไม่ดีหรืออารมณ์เราขุ่นมัวหรือเรา ไปมีใครมาพูดกระทบใจเรานะคะเราก็ เมื่อเรามีสติรู้ทันว่าตอนนี้อารมณ์เราเนี่ยกำลังโกรธอยู่นะอารมณ์ขุ่นมัวนะคือแบบข้างในนี่เดือดเลย <laughs> ปุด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 นะมันมีทุกคนอันนี้คือทุกคนมีอยู่แล้วละเชื่อครูเชื่อเลยว่าทุกคนมีอาการอย่างนี้ก็คือมันมีเพราะเมื่อมีสิ่งที่มากระทบใจเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกข้างในเนี่ย เดือดเลยนะอะไรอย่างเงี้ย มันวุ่นวายอยู่ในใจนะ ทีนี้นะคะ เมื่อเราจับความคิดเราทันนะคะว่าเฮ้ยตอนนี้เราโกรธอยู่นะ เนี่ยเราโกรธอยู่ มันเดือดเลยเนี่ยการฝึกสติมีประโยชน์อย่างเงี้ยนะคะพอเรารู้ตัวนะคะว่าเราโกรธ ครูเนี่ย จะเห็นภาพตัวเองนะคะ pop up ขึ้นมา ในความคิดของครูเนี่ย pop up ภาพตัวเอง ตอนโกรธนะคะว่าหน้าตาเป็นแบบไหนหน้าตาไม่น่ารักเลยอย่างเงี้ยค่ะพอครูเห็นภาพปั๊บว่าตัวเองโหหน้าโกรธเนี่ยไม่น่ารักเลยไม่สวยเลยนะคะครูก็จะพูดความคิดนี้ผุดขึ้นมาพร้อมกับภาพนะคะว่า โกรธแล้วไม่สวยเนี่ยไม่น่ารักเลยอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เราแบบเหมือนกับอารมณ์เราเนี่ยจะ drop ลงไปหน่อยหนึ่งนะคะถึงเพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะอันนี้เป็นวิธีที่ได้ผลมากเลยนะสำหรับครู Sonya นะคะทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะ ครูเชื่อว่าตลอดระยะเวลาที่เราเนี่ยฝึกสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็เจอเหตุการณ์เรื่อยๆแหละนะคะ มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ในบางครั้งเราทำงานใช่ไหมคะถ้าเราทำงานกับคนเยอะๆหมู่มากหรือในชีวิตประจำวันเราก็เจอคนเยอะแยะหมู่มากเนี่ย มันมีเหตุการณ์อะไรต่างๆเข้ามา อยู่เรื่อยๆแหละที่เป็นการทดสอบ จิตใจของเรานะคะ ทีนี้อันนี้อย่างดีเลยก็คือ เมื่อเราฝึกเนี่ยเราฝึกไปเรื่อยๆนะคะแล้วเราจะเก่งขึ้นนะคะเราจะจับความคิดจับอารมณ์ของเราได้เร็วขึ้นนะคะแล้ว ฝึกควบคุมอารมณ์นะคะพอเราชะลออย่างสองวิธีการที่ครู Sonya ให้เมื่อกี้นะคะเป็นการชะลอไม่ให้เราเนี่ยโพล่งหรือตอบอะไรออกไปกระทันหันโต้ตอบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้ เราเนี่ย สติของเราเนี่ย ช่วยให้เราเนี่ย อารมณ์ค่อยๆเย็นขึ้นเย็นขึ้นเย็นขึ้นนะคะ เราคูลดาวน์ <laughs> อารมณ์ของเราให้มันเย็นขึ้นเย็นขึ้นได้นะคะ แล้ว ทุกอย่างมันก็จะหายไปนะคะ มันก็คือเกิดขึ้น ก็คือ เมื่อเรามีอารมณ์แบบนั้นเกิดขึ้น มันอยู่กับเราสักพักหนึ่งเมื่อเรามีสติรู้แล้ว เราก็จะอยู่ที่เราจะจัดการกับเขาแบบไหนก็คือเมื่อเรารู้ว่าสิ่งนี้มันไม่โอเคเลยสำหรับเราแล้วถ้าเราไม่มีสติเราไปตอบโต้ด้วยกายหรือวาจาอะไรก็แล้วแต่มันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ไม่ดีออกไปใช่ไหมคะเมื่อเรามีสติรู้ว่าตอนนี้ มันอยู่มัน อารมณ์นะมันยังอยู่กับเรานะ เราก็ดูอารมณ์ของเรานะคะว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยเราจะจัดการยังไงเราก็จัดการได้ด้วยการที่ เราอาจจะมีความคิด pop up ขึ้นมาว่า ไม่เป็นไรก็แล้วแต่ แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เป็นแบบนี้แหละหรืออะไรเงี้ยมันมีคำพูดที่ขึ้นมาทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องวางสิ่งนั้นว่าอ๋อ โอเค ก็เอาที่เขาสบายใจก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง เราก็เป็นการวางแล้วก็ มันก็ดับไปอย่างนั้นนะให้มันหายไปนะคะแล้วอารมณ์พวกนี้มันก็จะค่อยคลายออกคลายออกแล้วมันก็กลับมาสู่สภาวะปกตินะคะ ดีกว่าที่เราเนี่ย ถ้าเราไม่มีการที่ควบคุมอารมณ์สติอารมณ์เราไม่ได้เนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่มากไปกว่านั้นซึ่งมันก็ไม่ดีแล้วมันเป็นระยะยาวอะไรยาวๆไปอีกใช่ไหมคะอันนี้คือดีแหละที่เรารู้ทันความคิดรู้ทันอารมณ์ของตัวเองนะฝึกไปเรื่อยๆนะคะดีค่ะ